สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาไขข้อข้องใจเรื่องการรักษาด้วยวัคซีนภูมิแพ้นะคะว่าคืออะไร เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านนะคะสงสัยว่าวิธีการรักษานี้คืออะไรค่ะ วัคซีนภูมิแพ้นะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือการรักษาด้วยวิธีอิมมูนบำบัดค่ะ หลักการคือเป็นการให้สิ่งที่แพ้เข้าไปในร่างกายแล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นเพื่อให้ร่างกายค่อยๆทนนะคะ โดยคนไข้ที่จะได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นคนไข้ที่มีจมูกอักเสบภูมิแพ้ ตาอักเสบภูมิแพ้ ผื่นผิวหนังอักเสบภูมิแพ้ หรือว่าเป็นโรคหอบหืดนะคะ ซึ่งใช้ยาเต็มที่แล้วใช้ยามานานแล้วก็ไม่ดีขึ้นสักที ต้องใช้ยาไปเรื่อยๆ หรือว่าหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ไม่ได้ เช่น ที่บ้านเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวแล้วก็รักมากต้องอยู่ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ไม่ได้ การรักษาด้วยวิธีนี้ก็จะช่วยนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเราก็จะต้องทราบก่อนว่าคนไข้แพ้อะไรค่ะ ด้วยวิธีการทำสะกิดผิวหนังหรือ skin test หาว่าแพ้อะไร หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือตรวจเลือดนะคะ ก็จะทราบได้เหมือนกันว่าแพ้อะไรค่ะ ถ้าสมมติหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ไม่ได้ หรือใช้ยาแล้วไม่ดีขึ้น หรือว่าใช้ยามานานแล้วอยากจะให้อาการดีขึ้นกว่านี้ลดการใช้ยาลงได้ วิธีนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ โดยที่จะมี 2 วิธีใหญ่ ๆ นะคะ อันแรกจะเป็นแบบฉีดเข้าชั้นไขมันใต้ผิวหนังนะคะ หรือวิธีที่ 2 คือแบบอมใต้ลิ้นค่ะ ซึ่งวิธีอมใต้ลิ้นก็จะมีแยกออกเป็น 2 วิธีย่อยเหมือนกันค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นเม็ดอมใต้ลิ้น ซึ่งจะใช้กับไรฝุ่นในคนที่อายุ 12 ปีขึ้นไป หรือถ้าสมมติว่าเป็นอมใต้ลิ้นที่เป็นน้ำยาที่ของเราผสมสำหรับคนไข้แต่ละคนว่าแพ้อะไรนะคะ ก็จะเป็นหยดใต้ลิ้นวันจันทร์พุธศุกร์3 วันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะ อม 5 นาทีแล้วก็กลืน อันเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่อายุมากกว่า 5 ขวบขึ้นไป หรือวิธีฉีดก็เช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่มากกว่า 5 ขวบขึ้นไปจนถึงผู้ใหญ่ค่ะ โดยที่การรักษาด้วยวิธีนี้นะคะ ก็จะใช้รักษา 3-5 ปีค่ะ ค่อนข้างนาน ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบฉีด ช่วงแรกประมาณ 3-4 เดือนแรกก็อาจจะต้องมาฉีดที่โรงพยาบาลทุก 1 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆห่างออกจนเป็นทุก 4-6 สัปดาห์ ไปเรื่อยๆ จนครบ 3-5 ปีนะคะ 60-70% ของคนที่รักษาด้วยวิธีนี้ค่ะ ก็คือจะหายและไม่แพ้สารก่อภูมิแพ้นั้นๆ ส่วนอีก 30-40% นะคะ ก็คือยังไม่หายหรอกแต่ว่าดีขึ้นลดการใช้ยาลงได้ค่ะ วิธีนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีภูมิแพ้ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ไม่ได้ หรือว่าใช้ยาแล้วก็ยังไม่ค่อยดีค่ะ